สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน 12 นักษัตร ปี 2564 ปีขาลค่ะ คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี 2564 พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีขาล เดือนมกราคม การงานจะประสบความสำเร็จที่ดี การติดต่อ การเจรจาเซ็นสัญญา จะประสบความสำเร็จที่ดีเลยนะคะ โครงการที่คิดหวังไว้จะเป็นผลสำเร็จ มีเกณฑ์การ เดินทางไกลไปต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ อุปสรรคปัญหาจะหมดไป สามารถแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับเรื่องการงาน ต่อมามาดูเรื่องการเงินค่ะ ในช่วงเดือนนี้ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้จ่ายสูงนะคะ มีเรื่องให้หมดเปลือง บุตรหลานบริวารในครอบครัว มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายมากเลยนะคะ ในช่วงนี้หากให้เงินใครยืม จะไม่ได้คืนระวังจะถูกโกง ถูกหลอก เพราะความใจดีใจอ่อน จึงทำให้ต้องเสียทรัพย์นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง มีโอกาสที่จะขาดทุนได้ ยังไงก็ให้ระวังด้วยนะคะ พยายามใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือย ต่อไปมาดูด้านความรักค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณและคู่ครองนะคะ หากมีปัญหามีความเข้าใจกัน จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญนะคะ ของฝากหรือมีโชคจากเพศตรงข้ามนะคะ ดวงความรักถือว่าอยู่ในช่วงกำลังดวงดีนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านสุขภาพค่ะ ยังคงแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หากมีปัญหาอาจจะเป็นหวัดหรือภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะ ให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้าง วัตถุเกี่ยวกับพวกโบสถ์พวกวิหารนะคะ ศาลาอเนกประสงค์ทำบุญกับคนป่วยคนพิการนะคะ หรือคนยากไร้อนาถานะคะ ในส่วนของเดือนมกราคม ของปีขาลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ